สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟียงนะครับผมแล้วก็ใส่เอ่อโอ้หลากหลายอย่างพี่น้องมีฟักทองมีมะระขี้นกนำมีผักคาดพร้อมนะครับผักขานะครับแล้วก็กับนี่เลยสีกปลาแดก ปลาแดก ติดมือเลยล่ะบอกเลยนะครับ หิมามาที่นี่พี่น้อง มาแซ่บมานัวนำกัน อากาศร้อนร้อน พัดลมมันร้อนปานหยังบ่ตา
บ่ฮ้อน
อืม
บ่ฮ้อนบ่ทันฮ้อน
แซ่บพี่น้องแซ่บ หน่อไม้สดครับ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยง
ถ้าแม่พันธุ์ออกมามันได้ไหม
ซื้อมาแต่ตลาด
อืม โอ้ บอก เขาบอกแอบเขาปลูกขายยามนี้ยามแล้ง
อื้อหือ
แอบที่นกแก้ว
ลูกโดดก็มีเด้พี่น้อง อืม เบิ่ง ปลาแดก <coughs> ตอนใหญ่ๆเลย
ออกโทรทัศน์อยู่ตลาดตอนมันม่าน
อืม
ตอนนี้ละ ตอนปลาคอ ตอนปลาดุกปลาคอพุ่นน่ะมันตักงาน เฮ็ดกับตำบักหุ่งก็ได้ ตักให้คนเบิ่ง <laughs> มันเศร้ารังเกียจกันแล้วเดี๋ยวคนในกรุงเทพก็กินคือกันนะ <laughs> แล้วเขาเอิ้นปลาร้าเขาเอิ้นแต่ปลาแดกเขาบอกว่าปลาแดกว่าปลาร้า
ติดมือเลย กินปลาแดก ฟักทองหวานดีดีไหม อืม อืม สุดยอด <coughs> นั่น
มันลงมา บางนั้น
มาแล้ว
บางนั้นก็ลูกมาใส่เลยบัด ย่างออกมาพี่เลยบางดังมามาแล้ว มันก็ใส่ปอกข้อ
มันแล้วข้างแต่เขาก่อน
<laughs> มาพี่มา
ได้มาบ่ล่ะ
ข้าวเหนียวมาดิข้าวเหนียวบักนั่งขึ้นไปช่องรถมาพี่
อืม
มามาตาไปเลยเนาะ มาพี่
พี่แล้วพี่แล้วเหนียว เหนียวเอ้ย
นั่นอยู่โต๊ะ
มาขามมา เอาพี่เร็ว สิขามอยู่นี่ เออมา มื้อนี้มีเจ้าถิ่นมากวนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มีปลาร้า ปลาร้าตอน โอ้โอ้โอ้ ขออภัยครับ
ใส่นั้นถึงคือ มา ให้นกขึ้น นกขึ้นเนี่ย สุดท้ายมาแบบการงานเสีย
กลับไปแล้วบ่
มาเรื่อยๆเพิ่มเสียงมันเลย ออกข้อใช่ไหม
อืม พี่น้องเอ้ย <laughs>
ก็บอก
อืม
เขามาใส่เขาเลยพวกมาเลย เขาไปใส่ห้องด้วย
แดดมันออกพี่น้องมันเลยเป็น แจ้งๆไปเบิดเลย แดดออก อืม ยามนี้มันหลายอยู่แล้วเนาะแมงอั่นวันเนาะ
งามม่วงเนาะ
ยามบักม่วง อู้ยตอนนี้แหมพี่น้องเบิ่งแหน่ อืม สมัยแต่กี้อั่น ยายเลาจ้ำกับอันนั้นเดะพี่น้อง สีกจ้ำกับอั่นกินกับบักพริกแหม กัดกับบักพริกดิบ อืม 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 ตอนปลาแดก ทิชชู่ก็เบิดพี่น้อง ฮ้วย ป๊าดโธ่ มันมาหลายญ้อนปลาแดกเนี่ย บ่งบอกว่าปลาแดกโหน่งของแท้ อืม
มันเอาผ้าเสียวเช็ดมือ
หือ
ยัง โอ้กูบ่เอา เสียไปเลย ปัดบ่อนนอนย่ำ
บ่ได้เบิ่งทิชชู่ว่ามันยังบ่อยู่ในเรือน
นั่นมันจะอันน้องมันเป็นกับแม่มันซื้อมา เพิ่ง น้อย มันกลับน้อยๆมันแน่น
ยามหน้านี้ตัวอันตรายเนาะ อันร้อนร้อนเนาะ แม่นบ่ไฟไหม้
อืมนั่น ภาคเหนือใหม่ครับเลย
หน้านี้ต้องเบิ่งให้ดีดีพี่น้อง
ภาคเหนือครับ
บ้านผู้ใดมีระบบความปลอดภัยดีก็โอเค บ้านหลังหนึ่งจะได้เฮ็ดได้เป็นหลังเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นเราต้อง ดูแลดีดีครับ ส่วนมากก็ไฟฟ้าลัดวงจร ก็บ่รู้ล่ะว่าจักมันเป็นนำหยังเนาะ เห็นเว้าออกมามีแต่ ว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะ
เนาะ ไม่เผลอมาหาตอมกูโอ้ยตายเถอะ <laughs> วันหนึ่งวัน
อืม เอาละครับพี่น้อง เจ้าถิ่นหลายโพดครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ